ทริปใหม่นะครับสำหรับชาว PR9 นะครับเป็นกลยุทธ์นะฮะสำหรับการขยับขยายองค์กรของทุกๆท่านนะครับก็คือ New Platinum One Day Edutainment นะครับหนึ่งวันเต็มๆเลยครับนะฮะสำหรับในเรื่องของการเรียนรู้ แล้วก็การได้ไปร่องเรือนะชมสองข้างทางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบสุด Exclusive เลยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับทำยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกัน ขั้นตอนแรกเลยครับสำหรับผู้นำที่ยังไม่ขึ้นในตำแหน่งที่เรียกว่า PLATINUM ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะครับท่านทำอย่างนี้เลยครับก็คือปิดตำแหน่ง PLATINUM ที่ หกพัน พี วี ที่เป็นคะแนนใหม่นะครับภายในช่วงระยะเวลาให้ได้ ในทริปนี้ครับเรามีช่วงระยะเวลาให้ทุกท่านทำเนี่ยอยู่ทั้งหมด สี่ ช่วง ช่วงแรกนะครับก็คือวันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สามสิบ มิถุนายนนี่คือช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองนะครับก็คือทั้งเดือนของเดือนกรกฎาคมนะครับช่วงที่สามก็ทั้งเดือนของสิงหาคม แล้วก็ช่วงที่สี่ก็คือทั้งเดือนของกันยายน นี่คือ สี่ ช่วงนะครับที่ทุกท่านต้องทำคุณสมบัติให้จบในแต่ละช่วง ง่ายๆครับแค่ปิด PLATINUM ท่านใดที่ยังไม่เป็น PLATINUM นะครับไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าปิด PLATINUM หกพัน พี วี ได้เลยนะครับโดยที่เป็นคะแนนใหม่ทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะเป็นคะแนนที่ถูกซื้ออยู่ในช่วงด้วย คุ้มค่ามากๆนะนี่คือเงื่อนไขแรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ขึ้นตำแหน่ง PLATINUM เงื่อนไขที่สองนะครับสำหรับคนที่เป็น PLATINUM ขึ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง PLATINUM Super Gold นะฮะ Jade Pearl Sapphire หรือระดับ Executive นะครับการที่เราสปอนเซอร์แนะนำตรงแล้วก็ปั้นให้เขานะครับขึ้นตำแหน่งที่เป็น PLATINUM โดยให้อยู่ในเงื่อนไขที่เขาเองเนี่ยต้องปิด PLATINUM คะแนนใหม่ หกพัน พี วี ให้อยู่ในช่วงของการทำโปรโมชั่นทำให้ได้สอง PLATINUM ในระยะเวลาในช่วง สี่ เดือนนี้ โดยที่เท่านั้นเองเนี่ยต้องทำให้ลูกตรงของท่านนะครับสามารถพิชิตทริปในเรื่องของการล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาให้ได้ด้วยผลักดันลูกตรงให้เป็น PLATINUM เก็บในช่วงเดือนแรกก่อนนะครับก็อย่างเช่นมิถุนายนนะครับแล้วอีกคนนึงมาเก็บในช่วงกรกฎาคม อย่างเงี้ยก็นับเป็น สอง คนให้กับท่านได้นะครับแต่ต้องทำให้ลูกตรงของท่านเนี่ยปิด หกพัน พี วี ให้ครบในแต่ละช่วง ไม่สามารถสะสมอยู่ใน สี่ เดือนได้นะครับให้จบในช่วงช่วง คนที่ทุกท่านแนะนำตรง ถ้าทำได้เขาก็ได้ไปร่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ถ้าท่านเองสปอนเซอร์ได้ สอง คนนะครับไม่จำกัดซ้ายขวาเลยนะครับตัวท่านเองก็ได้ตั๋ว หนึ่ง ใบ เห็นไหมครับง่ายๆนะฮะสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่ทำเงื่อนไข step ที่สอง ข้อที่สอง อันนี้ครับที่ท่านเองต้องแนะนำสอง PLATINUM เนี่ยท่านเองจะต้องมีการรักษายอดนะครับสามร้อย พี วี ทุกๆเดือนตลอดระยะเวลาช่วงการทำโปรโมชั่น มิถุนากรกฎาสิงหา และก็กันยารวม สี่ เดือนนะครับต้องรักษาทุกเดือนเลยนะครับแต่ถ้าท่านใดเนี่ยตกในการรักษายอดเดือนใดเดือนหนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็น สอง เดือน นะเราเองเนี่ยก็จะมีเปิด option ให้ทุกท่านสามารถที่จะรักษาย้อนหลังได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ทุกท่านเองต้องรักษาให้ครบทั้งหมด สี่ เดือน ถ้าเราแนะนำมากกว่าสอง PLATINUM ได้อีก หนึ่ง เท่า อย่างเช่นเราแนะนำได้สี่ PLATINUM ท่านได้รับไปสองสิทธิ์เลยนะครับ แนะนำได้หก PLATINUM ที่เป็นลูกตรง ท่านได้รับ สาม สิทธิ์ท่องเที่ยวเลย ก็สามารถมอบสิทธิ์ให้กับทีมงานได้ แต่ทีมงานต้องเป็นตำแหน่ง PLATINUM สุดท้ายครับ เงื่อนไขของกลุ่มนักธุรกิจที่เป็นระดับ Executive ขึ้นไป ก็ทำเงื่อนไขง่ายๆเลยครับ ก็คือในการซื้อชุดสินค้าที่เป็นยาสมุนไพรจีน ปลาซินสุยซินแปะฮอ ปกติคู่หนึ่งนะครับ ราคา สี่พันสี่ร้อย บาท ท่านซื้อในราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาท แต่ไม่มี พี วี ก็จะได้รับสิทธิ์ หนึ่ง ที่นั่งในการ training เรียนรู้ที่สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ในช่วงกลางวัน และตอนเย็นก็ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาดินเนอร์กัน ง่ายเลยครับสำหรับผู้นำระดับ Executive นะครับ เพื่อที่ทุกท่านเองเนี่ยมาร่วมสนุกสนานมาร่วมดูแลทีมงานนะครับในทริปนี้ได้ แล้วก็อย่าลืมครับสำหรับ Executive ก็ต้องรักษายอด สี่ เดือนเหมือนกัน เก็บเดือนที่ทุกท่านลืมรักษายอดได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เติม สามร้อย พี วี สำหรับเดือนที่ทุกท่านเองเนี่ยตกในการรักษายอดย้อนหลังได้ครับ นี่คือเงื่อนไขนะครับของการที่เราเองจะไปทริปท่องเที่ยว New Platinum One Day Edutainment นะครับง่ายๆแบบนี้นะฮะท่านใดคุณสมบัติแบบไหนลองศึกษาดูว่าจะต้องทำโปรแกรมนะครับเพื่อให้ทุกท่านเองติดทริปได้ยังไง โปรโมชั่นนี้ผลักดันทีมงานได้ง่ายดายเลยครับ แค่ปิด Platinum แล้วก็ไปท่องเที่ยวกับเราเนี่ยนี่คือทริปที่ พี อาร์ ไนน์ จัดหนักจัดเต็มนะฮะเพื่อให้ทุกท่านเองขยายองค์กรได้อย่างรวดเร็วครับ